หนัก หนึ่งถึงสอง วันค่ะ
ค่ะก็เป็นคำแนะนำจากหลังจากหลังจากที่ได้รับวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณคุณพัฒนันช่างคิดด้วยค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวนะครับช่วงหน้ากลับมาจับตาการประชุม ยู เอ็น นะครับงานนี้เดือดจริงๆนะครับเพราะว่า อี ยู ออกโรงปกป้องฝรั่งเศสแล้วชี้ว่าสหรัฐอเมริกานั้นขาดความซื่อสัตย์ช่วงหน้ากลับมาเกาะติดเรื่องนี้พร้อมกันครับ
สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุข จัดพิธีมอบรางวัล อย. Quality Award ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบเสมือนจริงผ่านระบบออนไลน์ ให้แก่สถานประกอบการที่โดดเด่นด้านกระบวนการผลิตและจริยธรรม โดยมีนายแพทย์ไพศาล ดั่นคุ้ม เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา เป็นผู้กล่าวรายงานและวัตถุประสงค์ของการจัดงาน ภายในงานได้รับเกียรติจากนายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลแบ่งเป็น สาม ประเภทดังนี้ หนึ่ง รางวัลประเภท Best of the Best คัดเลือกสุดยอดสถานประกอบการที่รักษาคุณภาพมาตรฐานด้วยดีมาโดยตลอด สอง รางวัลประเภท สาม ปีติดต่อกัน สาม รางวัลโล่เกียรติยศประจำปี และไฮไลท์ของ อย. Quality Award ในปีนี้ คือการจัดทำ Virtual Gallery เพื่อสร้างเป็น Hall of Fame แสดงประวัติรายละเอียดรางวัลต่างๆ
สำหรับว่านเรื่องดนตรีว่านจะเลือกทำให้ดีที่สุดเสมอ ไหวเหรอ แต่เรื่องนี้ว่านไม่ต้องเลือก เพราะรอยไทยเลือกวัตถุดิบชั้นดีผสานเข้ากับสูตรลับเฉพาะตัวจนได้น้ำแกงปรุงสำเร็จ